ทางกรมสรรพากรเนี่ยเราคุยกันเรื่องของการคำนวณการประมาณการการชำระและนะฮะสมมุติว่าตามตัวอย่างเนี่ย ผมนะครับต้องชำระภาษีครึ่งปีเนี่ยตามตัวอย่างที่ให้นะฮะ 605,000 บาทใช่ไหมครับแต่ผมเนี่ยค่อนข้างมีสภาพคล่องที่จำกัดอย่างเงี้ยฮะทางกรมสรรพากรมีตัวช่วยเรื่องอะไรให้ผู้ประกอบการไหมครับ
ครับด้วยความห่วงใยนะครับตอนนี้กรมสรรพากรเข้าใจในสถานการณ์ปัจจุบันนะครับสถานการณ์ COVID-19 นะครับที่เกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้นะครับก็ได้พยายามประสานงานนะครับกับทางสถาบันการเงินต่างๆนะครับถ้าท่าน ติดตามนะครับท่านก็จะเห็นว่ามี โปรโมชั่นนะครับหลายๆสถาบันการเงินนะครับที่กรมสรรพากรได้ไปประสานงานนะครับก็จะมีไม่ว่าจะเป็นบสย.นะครับ ธนาคารกรุงไทยนะครับแล้วก็ SME D Bank นะครับ คืออะไรครับคืออันนี้คือการช่วยนะครับในเรื่องของสินเชื่อในการชำระภาษี นะครับจริงๆมีตั้งแต่การยื่นแบบภงด50เมื่อเดือนที่แล้วแล้วนะครับแต่ว่าหลายๆท่านอาจจะไม่ทันนะครับเดือนนี้นะครับในการยื่นภงด51เนี่ยท่านก็ยังสามารถใช้สิทธิ์สินเชื่อเหล่านี้ได้นะครับ ท่านสามารถติดตามได้ที่หน้าเว็บไซต์ของทางบสย.นะครับหรือเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นไว้ใน อินโฟกราฟิกนะครับที่ทางกรมสรรพากรขึ้นก็ได้นะครับกรมสรรพากรก็ได้ไปประสานงานไปพูดคุยแล้วก็ได้รวบรวมนะครับเพื่อที่จะให้ท่านเนี่ยสามารถที่จะชำระภาษีได้ตรงตามที่กฎหมายกำหนดนะครับแล้วก็ท่านจะได้ไม่พลาดในการยื่นแบบภงด51นะครับซึ่งมันก็จะทำให้มีเงินเพิ่มมีอะไร มากมายไปหมด
กรมสรรพากร เต็มที่ เต็มใจ ให้ประชาชน